ไปอาบน้ำเร็ว
ไปไปอาบน้ำเร็วงามตาไปเร็วไปเร็ว ไปพี่งาม อากาศร้อนแล้วนะคะตอนนี้ให้เด็กๆไปอาบน้ำก่อนอ้าว โอ้ย
โอ้โอ้อันนี้ก็จะขึ้นอย่างเดียวเนาะ
ดูพี่งามก็ไม่ยอมให้น้องไปอาบเอ้าเอ้าโอ้ยเนาะ ไปเร็วไปเร็ว อืม งามตาอยากไปอยู่นะแต่พี่งามดูสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา เออเอาแม่กับลูก ทะเลาะกันกับแม่แล้วแม่บอกให้น้องไปอาบน้ำพี่งามบอกว่าไม่ต้องไปหรอกนะเอาทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วเอากรรมการกรรมการแยกพี่กับแม่มาลูก งามตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าย เอ้ยเอ้ยพี่งามไปแล้วเอ้ยเอาวิ่งตามพี่งามเลยลูกเอ้ยเอ้ยล้มล้มล้ม
เลียนแบบเลียนแบบเลียนแบบพี่งามเนาะ
อืม เลียนแบบพี่งาม อ่า <laughs> วิ่ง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  เอาเจวาดเจวาดอยากเล่นด้วยเจวาดอยากเล่นด้วยแล้วตอนนี้เอา เอาเจเอา เจวาดอยากเล่นด้วยแล้วนี่ อืม เฮ้ย คึกคักใหญ่เลยเย้เจวาดได้ถูตัวแล้วเอาถูลูกชายแล้วตอนนี้เอาดูงามตาสิ <laughs> ดูงามตาสิโอ้โหมีความสุขกับเพื่อนเลยนะงามตาน่ะ
เล่นโคลน
เออเล่นโคลนแล้วตอนนี้อ่ะ เอ้ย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  กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินน้ำแล้วก็ไปเล่นกินน้ำแล้วก็ไปเล่น
อืม
เจ๊
โน่โน่โน่
สวัสดีครับผมกับเราอยู่ทุ่งเล่น
อาบน้ำแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เอ้ยถูกใจถูกใจใช่เลยนะนะ ความสุขนะคะตอนนี้เออ บรรยากาศมันเป็นใจ
ตากินดิน
เออ
เป็นหลุมและ เป็นหลุมและ
หน่อยกินกิน
<laughs> อู้พี่งามถีบแม่ อู้ ต่างคนต่างเล่นเลย
อืม ความสุขของเขาเนาะ
ตาก็กิน
เอ้ยเอ้ยเอ้
อ้า
ย
ยไม่ได้อยู่ทางนี้
เอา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 วิ่ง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 อ่า
อู้ยายบ้าน
ถูกใจถูกใจถูกใจ ถูกใจงามตาเลยอ้าวไม่วาดนอนแล้วอ่ะถู
ถูตูด
อืมถูตูด
ถูตูด
ถูตูดตูดเอ้ยดูค่ะงามตา
<laughs> ไม่เสร็จสักทีหรอกงานตาน่ะ
อืม
วิ่งไปอยู่นั่นแหละ
วิ่งเล่นไง
เออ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 เดี๋ยวเด้อ
เออเออเออ เอ้ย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  เออนะคะโอ้ความสุขของอ่าสามแม่ลูกนะคะโอ้ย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 วิ่ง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  <laughs> ว้า เออ ไม่ว่าดุพี่งามกลัวพี่งามแกล้งน้องนะคะดุไปก่อน อ๋อถูก่อนถูก่อนพี่งามถูตัวก่อนลูกนะคะ โอ้โห
ไม่ได้กินน้ำสักหยดเลยน้องงามตา
โอ้โหไม่ได้กินน้ำเลย เออ เออพี่งามเออเออเจอหมาเจอน้องหมาเอ้ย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  โอ้โหดูทำหน้าดูงามตาทำหน้านะคะทุกคน หูกลางหูพร้อมบวก พร้อมบวกมาก นะคะ เออเออเอ้ยเอ้ย เอ้ยเออเออ วาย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  โอ้ ธรรมดาเฮ้งเนาะ โอ้โหโอ้โหนะคะเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮ่า วายวาย งามตาจะออกมาตรงประตูนะประตูไม่ได้ล็อกนะคะ ประตูไม่ได้ล็อกให้งามตาแบบว่าวิ่งเอ้ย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  โอ้โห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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว เฮ้ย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 
ออกไปด้วยนั่น
เฮ้ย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 ออกมาแล้วด้วยเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ย
เอาหาทางเข้าไม่เจอแล้ว
เฮ้ยหาทางเข้าไม่เจอแล้วหาทางเข้าไม่เจอแล้วตกน้ำสระเด้อตกน้ำสระตกน้ำว้าย เจี๊ย โอ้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  ต้องดันเอาพ่อพ่อดันดันไอ้ โอ้ย
โอ้เกือบตกสระแล้วครับผม
เกือบตกสระนะคะ
เดี๋ยวรอยฮะ รองเท้าขาด
รองเท้าขาด
กี่คู่กี่คู่ก็ขาดหมดครับผม ถ้าเราเกิดมาคู่กัน คู่กรรม
โอ้ งามตาก็ทำให้แม่โวยวายด้วยนะคะแม่ก็ตกใจเอาพี่งามก็ตกใจ
เกือบเลยนะ
กลัวงามตาตกสระค่ะทุกคน เข้ามาข้างในเลยโอ้โหนะคะเมื่อกี้หาง
ประตูไว้เลยนะ
หางชี้เลยนะคะหางชี้เลย
ดีไม่ได้เอาไม้มา
โอ้ยงามตา
งามตาจอมปวนนะคะ ปวนทุกงาน
ไม่ไหวกับเจ้า
อืม ไม่ไหวกับเจ้าเลยเจวาดบอกโอ้โห
วันนี้เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ฝนตก
โอ้โห ไม่ไหวกับเจ้าจริงๆงามตาโอ้
ดูครับเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ฝนตกครับ
เป็นหลุมแล้ว เป็นหลุมแล้ว พี่งามเป็นหลุมแล้วลูก อืม
เดี๋ยวจะออกมาด้วยนะ มามันออกมาแล้ววิ่งลงสระไปที่นี่ ไปน้ำไม่เป็นด้วย
เออว่ายน้ำไม่เป็นด้วยตกสระแน่ๆเลยเมื่อกี้ เออ อ่ะ พี่งาม พี่งามลงโทษน้องสิ น้องดื้อ
แน่แน่
อันนี้ลูก อืม หนูคนเก่ง หนูอย่าซนให้มันมากนักลูก <laughs>
ชลมุนวุ่นวาย
เออ ชุลมุนวุ่นวาย คนอะไรขี้ดื้อเนาะ คนทั้งบ้านต้องดูหนูคนเดียวน่ะอะ โอ้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้ไม่เคยสนใจลูกเลย
ตัวดำเมี่ยมเลย
อืม
ไม่สนใจลูกแต่สนใจน้องเลย
อ่ะ เอาแม่บ้านเออแม่บ้านนอนกลิ้งเลยเออเอา
เฮ้ยเราเรียนแบบแม่
กลิ้งทั้งสามคนเลยเอาเลียนแบบกันแล้วตอนนี้เอา
ทำแบบไหนกันบ้างเอาโอ้โห หลับเลยครับผมหลับแล้วลุกขึ้น
โอ้ โอ้ดูแม่วาดโอ้โหสุดๆเลยนะเจ๊วาดนะ เจ๊แบบว่านานๆฉันได้มาปลดปล่อยนะ อืมอือหือ
ปาปากรับแล้วครับผม ยืนตรงเลย อย่าเด้ออย่า ตัวเขาเนี่ยเหลี่ยมนะผมโดนแสงเหลี่ยมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ใครเนี่ย
ติดกับม้าอยู่
เออหือ
เต็มไปด้วยตัว
เอ้ย
เหมือนตัวอะไร ทำไว้บ้าน
โอ้โหโอ้โหดูงามตา ถูกใจ
ถูกใจใช่เลย <laughs> เล่นอยู่คนเดียว
โอ้ดูพี่งาม
คุณแม่นะ น้ำตามาดูแม่หน่อยเร็วนี่
งามตามาช่วยแม่หน่อยพี่งามพี่งามจะขี่หลังแม่แล้วนั่นไปว่าใครจะไปขี่หลังแม่เร็วๆเออ โอ้โหเขาก็สนุกอยู่คนเดียวเนาะ เขาก็สบายอยู่คนเดียวเขานี่
นี่น้ำสระสระของเขา
สาเล็ก
<laughs>
น้ำสระของเขา จับปลาแล้วก็ตอนนี้จับปลาแล้วครับ อันขันข้าไปจับปลานี่ ที่เป็นอย่างครับเป็นยังไงครับ
เหยียบปลาตาย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ปล่อยเขาปล่อยเขางามตาปล่อยเขา
อ่ะ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อหาให้
นี่เดี๋ยวบอก งามตามานี่หนูไม่ต้องไปปล่อยเขา
งามตา
ไปแล้วไปแล้วงามตาก็จะหาแต่ทางออกเนาะ
มานี่แล้ว ปิ้วปิ้วปิ้วปิ้
พี่เจียต้องเป็นประตูกั้นไว้ให้งามตานะไม่ให้ออก
ว
<laughs> ไม่งั้นจะมาตกสระแน่ๆ
จะมาเล่นน้ำสระละสิ
อืมจะไปว่ายน้ำบ่
โอเล่ โอเล่
ว่ายน้ำบ่ได้เด้อ
มานี่ไอ้ เล่นน้ำสระ เป็นหลุม
อืมเป็นหลุมแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็น
ถึงโอ้ยเปียกแม่หมดเลย โอ้ยงามตา งามตาจะสาดน้ำจับปลาแล้วตอนนี้
จะจะเอาน้ำออกใช่ไหมจะจับปลา
อืมจะจับปลาเด
อุ้ยงามตา
้
หนูเอาเอาน้ำตัวเองมาเติมด้วยกลัว
ฉี่
กลัวสระแห้งเอาน้ำตัวเองเติมด้วยนั่นเออ
<laughs> กลัวสาให้ เออ
เออ
ฉี่เลยบ่ลูก
เนื้อใสแต่ว่ามือนี้วะ
ฉี่เลยบ่
เนื้อใสดีแต่ว่า
ฉี่เติมน้ำบ่
เนื้อใสดีแต่ว่า
กลัวสระแห้ง
ได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังกายเนื้อใสเลย
ออกกำลังกาย
กลัวสระแห้งงามตา
ออกกำลังกายแบบตกใจ
บอกว่ามานี่ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไว้สองคน
เออ <laughs> พี่งามปะแป้งให้เหมือนกันนั่น <laughs> เออพี่งามถูน้องด้วย ถูน้องด้วยลูกเอิญ เอิญ เอิญ เออ โอ้ย <laughs> เออ
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวหาจังหวะถ่ายให้หน่อยเออมันต้องเยอะ เออ ยิ่งเยอะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เยอะ
เอ้ยเอ้
ไอ้แคปชั่นเนี้ย
ย
ตอนมากับตอนเอ่ออ่าตอนอยู่บ้านกับตอนออกมาข้างนอกเนี่ยมันเจ็บจริงๆนะคลิปเนี่ยไอ้ไอ้แคปชั่นอ่ะ
ยิ่งเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์
เออ
เอาแล้วเอาแล้วลอดท้องแม่แล้วเอาค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบเออ
เอ๊ะสบายจังเลย
อืม
ใจเย็นน้ำด้วย
สนุกจุ้งบ่
ปล่อยไว้นี่เลย
อืม
เดี๋ยวปล่อยไว้นี่เลย
ปล่อยไว้นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวถ่ายตอนนั้นถ่ายถ่ายตอนนั้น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 ถ่าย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 ไว้ถ่ายไว้ โอ้ยสุดยอดเลย
เออเออเออ
อ่า
เออโห ตุดแตกด้วย
ถ่ายเลย
ถ่ายหน่อยลูกถ่ายหน่อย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 เอ้ยนี่แหละทั้งครอบครัว
เอาเอา เอาพี่งามเต้น
ไม่ตีไม่ตี
นั่นน่ะ
ไม่ตีติดหลังไง
ต้องขึ้นไปบนหลังแม่ใหม่เลยนะ แม่ลุกไม่ได้แล้วพี่งาม
พี่เจีย พี่เจียก็ต้องกั้นงามตาไว้ เอ้ย เอ้ยเอองามตาไปช่วยแม่ไปช่วยแม่ เอ้ยนะ
ว้ายหมาก็เล่นน้ำ
งามตามมาตรงนี้แล้วนี่